นี่คือ อี พี สองครับ อี พี นี้มา วิธีการต่อ สำหรับที่ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะ ลองทำทำดูครับ นี่ครับผู้ โดยใช้ท่อหนึ่งนิ้วครับ เชื่อมต่อกันระหว่าง โอ่งสองใบ ด้วยท่อหนึ่งนิ้วครับ ตัวนี้ วางสี่หุ่นไปแล้ว ก็ยังคงต้องใช้สี่หุ่นเหมือนเดิมครับแต่ใช้เพิ่มเติมก็คือ ใส่วาล์วเข้าไปครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็อยู่ท่านี้นี่ครับยังไม่ได้ทากาว เพียงแค่วางโครงสร้างครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับ ว่าจะเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมใช้งาน แล้วก็มาดูว่าน้ำจะรั่วตรงนี้ไหมครับ ตรงที่เรา อัดท่อเข้าไปนี่ ว่ามันจะรั่วออกมาไหมเดี๋ยวมาลองดูกันครับเดี๋ยวปั๊มน้ำก่อนแป๊บนึงครับ อ้าวหลังจากปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำใส่ตุ่มได้ประมาณหนึ่ง ผมก็จะมาลอง ลองดูว่ามันรั่วไหมครับ อ่าไม่รั่วนะครับ แห้งสนิทเลย นี่ครับตรงนี้ดู ตรงนี้ก็แห้งสนิทเลยนะครับ กาวก็ไม่ได้ทานะครับผมตอกเข้าไปเลยเดี๋ยวเรามาเปิดน้ำให้ดูครับ มีน้ำจริงหรือเปล่าอ่านะครับน้ำจริงนะครับเนี่ย อ่าโอเคนะครับน้ำจริงๆนะครับเนี่ย